หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับอยู่แล้วตั้งศอกบวกเลยเพชรมงคลเต่าทรงเดิมครับขาแรกขาลุยนี่ฮะเหมือน
สาวมันใส่ครับเกาะเต่า เหมือนเดิมแล้วครับอุ้ยโดนศอกลูกนี้มีรอยปูนๆแล้วครับเกาะเต่าที่หน้าผากเอามาหมัดกับแข้งอุ้ยอัปคัตสาวมันใส่แล้วครับเกาะเต่า
เก็บอาการให้อยู่มันศอกขวาครับเกาะเต่า โอ้ดูเพชรมงคลพยายามจะประคองเกมใน1 นาทีแรกแต่ว่าเกาะเต่าเป็นฝ่ายถล่มครับเจาะยาง
ใครจะหงาย
เอาเข้ามานี่ก็แหม่แกดักทีบใช้เอาอุ้ยแต่ว่าเพชรมงคลนี่ก็ตานเอาไว้เตะขวาสูง
แม่เข้ามาเพชรมงคล แข้งขวาครับแม่มีแข้งขวาดีตลอดครับเพชรมงคลกระแทกศอกเข้าไปขยับต่อแข้งซ้ายมาเจาะล่างคืนสาวกันเลยครับเอาครับยืนสาวกันครับแข้งขวากับหมัด
โอ้ไม่หยุดเลยยกนี้ก็ไม่หยุดเลยเหมือนยกอุ้ยขวาไป2 ดอกแต่ว่าเกาะเต่า จะเลือกบรรจงเตะเลยครับตวัดเข้าชายโครง แต่ว่าเกาะเต่า
เจาะล่างครับ
มีเจาะ
ให้มาเจาะฐานล่างบ้างครับ
แบบสุขุมดักออกอาวุธ อ้าวเตะพยายามเตะเจาะยางแล้วก็พลิกลงไป
โอ้โห ล้มลงไปอยู่ข้างล่างอ้าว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 โอ้โห
โอ้ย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 ศอกครับ
ดูภาพช้ามาครับว่า
โอ้ดูครับ
ลงท่าไหนลงยังไง
รถพระป่าคว่ำอีกแล้วครับ
โอ้อาทิตย์1 ล้านบาทครับนี่ฮะโอ
โอ้ยดูดิครับ
้
ลำตัวทับแขนตัวเองครับ
แขนโก่ง
ไม่ใช่รถผ้าป่าครับรถกระถินคว่ำครับ
หมดเลยครับ
ดูฮะนี่เนี่ย
โอ
โอ้นี่ฮะโอ
้ยดูดิค้รับดูแขนโอ้ย
ย จังหวะแขนขวา